เมืองคนรู นครโบราณ เมืองปริศนาลึกลับที่ถูกปกปิด หลายคนที่ได้พบเห็นสภาพแวดล้อมโดยทั่วไปของนครโบราณแห่งนี้ก็อาจจะคิดไปว่า นี่อาจจะเป็นภาพเมืองในจินตนาการของดินแดนนอกโลกที่ไหนสักแห่ง ซึ่งอาจจะเป็นฉากที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ประกอบการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องไหนสักเรื่อง แต่แท้จริงแล้วที่แห่งนี้จะเรียกว่าเป็นเมืองของคนรูก็ว่าได้ แต่ในขณะเดียวกันนัก UFO วิทยากลับมีความเชื่อกันว่าที่นี่อาจจะเคยเป็นเมืองของมนุษย์ต่างดาวมาก่อน เมืองคนรูแห่งนี้ปัจจุบันตั้งอยู่ในประเทศตุรกี ซึ่งชาวเติร์กต่างหวงแหนสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างมาก และไม่ต้องการเปิดให้เมืองนี้เปลี่ยนไปเป็นเมืองสำหรับการท่องเที่ยว เนื่องจากพวกเขาเกรงว่าสภาพแวดล้อมแบบเดิมๆอาจจะเกิดความเสียหายหรือถูกทำลายลง จุดเด่นของเมืองคนรูหรือนครถ้ำแห่งนี้คือการขุดภูเขาหินปูนทั้งลูกให้กลายเป็นบ้านของแต่ละครัวเรือน ซึ่งแต่ละครัวเรือนในชุมชนนั้นก็จะอยู่ร่วมกัน ราวกับภูเขาทั้งลูกเป็นรังปลวกขนาดใหญ่โตมโหฬาร ภายในบ้านอุโมงค์แต่ละช่องเปรียบเสมือนกับเป็นบ้านแต่ละหลัง โดยภายในนั้นก็จะมีห้องหับเหมือนกับบ้านช่องทั่วไป นอกจากนี้ยังมีอุโมงค์ทางเดินเพื่อใช้สำหรับการสัญจรที่มีระยะทางยาวเป็นไมล์เลยทีเดียว เส้นทางสัญจรภายในอุโมงค์แทบจะไม่ได้แตกต่างไปจากบนท้องถนน หรือตรอกซอกซอยของชุมชนทั่วไปเลย และถนนต่างๆภายในอุโมงค์ก็ถูกใช้เป็นเส้นทางสำหรับการเดินทางเพื่อไปมาหาสู่กันของชาวเมืองในนครโบราณแห่งนี้ ความเป็นอยู่ของชาวฮิตไตในสมัยก่อน พวกเขาสามารถอยู่ได้โดยแทบจะไม่ต้องออกมาเผชิญหน้ากับแสงตะวันอันร้อนแรง มีความเป็นไปได้ว่า นครถ้ำโบราณแห่งนี้อาจจะเคยถูกคนป่าหรือชนเผ่าอื่นๆบุกรุกเข้ามาโจมตีบ่อยครั้ง ชาวเมืองจึงจำเป็นต้องสร้างทางหลอกห้องลับเอาไว้เพื่อใช้สำหรับการหลบหนีโดยเฉพาะ แต่ที่พิเศษยิ่งไปกว่านั้น ภายในอุโมงค์แห่งนี้ยังมีแม้แต่ห้องกับดักสำหรับสังหารผู้บุกรุกอีกด้วย ห้องกับดักถูกสร้างขึ้นมาอย่างจงใจ เพื่อเอาไว้ใช้จัดการกับพวกผู้บุกรุก ซึ่งหากไม่คุ้นเคยกับเส้นทางแล้วพลั้งพลาดตกลงไป ก็จะต้องเจอกับหอกแหลมที่ถูกเตรียมเอาไว้เสียบทะลุร่างกายจนตาย เมืองคนรูตั้งอยู่กลางทะเลทรายอนาโทเลียน แต่ปัจจุบันข้อมูลเรื่องราวของความเป็นมาและวิถีชีวิตของชนเผ่าฮิตไตก็ยังคงมีอยู่น้อยมาก นักประวัติศาสตร์จึงศึกษาวิจัยได้เท่าที่จะยังคงเหลือหลักฐานปรากฏให้เห็นอยู่ อย่างไรก็ตาม ภายในนครถ้ำแห่งนี้ นักประวัติศาสตร์ก็ได้ค้นพบว่า มีอารามหรือเทวาลัยปรากฏอยู่กว่า 200 ห้อง ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลสำคัญที่พอจะบ่งบอกได้ว่า ชาวฮิตไตอาจจะเป็นชนเผ่าแรกของโลกที่ได้สร้างอารามขึ้นมา เพื่อประกอบพิธีทางศาสนาตามความเชื่อของพวกตนเอง และยังมีความเป็นไปได้อีกว่า เมื่อ 5,000 ปีก่อน ชาวฮิตไตน่าจะเป็นชนเผ่าที่มีความเจริญรุ่งเรือง และมีอารยธรรมสูงมาก แต่น่าแปลกใจว่าทำไมในยุคปัจจุบันนี้กลับไม่มีใครพบเห็นชาวฮิตไตอีกเลย ราวกับว่าชาวฮิตไตได้ปรากฏตัวขึ้นมา แล้วก็จากไปอย่างไร้ร่องรอย หลังจากที่พวกเขาได้ทำภารกิจอะไรบางอย่างเสร็จสิ้นไปแล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งที่ดูน่าแปลกใจมากที่สุด เพราะนอกจากที่พวกเขาจะสามารถเจาะภูเขาทั้งลูกเพื่อทำการสร้างเมืองขึ้นมาได้แล้ว ก็ยังสามารถขุดลึกลงไปถึงชั้นใต้ดิน เพื่อก่อสร้างเป็นช่องบ่อน้ำรูปทรงสี่เหลี่ยม ซึ่งเป็นช่องน้ำบาดาลสำหรับการใช้สอยในชุมชนใต้ดินได้อีกด้วย ในปัจจุบัน นครถ้ำหรือเมืองคนรูแคปพาโดเซียได้กลายมาเป็นเมืองร้างที่มีอายุนับพันปี ซึ่งทุกคนที่รู้ข้อมูลเรื่องนี้ต่างก็จะพยายามปกปิดไว้เป็นความลับ แม้กระทั่งรัฐบาลตุรกีก็ไม่ค่อยจะยินยอมให้นักวิทยาศาสตร์ชาวต่างชาติเข้าไปทำการศึกษาสำรวจมากนัก นักสำรวจนามว่าอังเดร ทักเนอร์ คือผู้ที่ได้เข้ามาทำการสำรวจวิจัยนครแห่งนี้นานกว่า 8 ปี ได้เคยกล่าวว่าสถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยความลึกลับ และคล้ายกับอะไรบางอย่างที่ได้เกิดขึ้นอยู่ในความฝันของพวกเรา พวกชาวตุรกีที่รู้เรื่องราวของนครโบราณแห่งนี้ ต่างได้รับการเล่าขานมาจากบรรพบุรุษว่า ที่นี่เคยเป็นที่อยู่ของมนุษย์ต่างดาวมาก่อน และนครแคปพาโดเซียก็คือเมืองที่กลุ่มเผ่าพันธุ์ที่มากับ UFO ได้สร้างขึ้นมา เพื่อใช้เป็นที่อยู่ชั่วคราวบนโลก การขุดเจาะเข้าไปในภูเขาทั้งลูกเพื่อสร้างเป็นห้องที่อยู่อาศัยนั้น ไม่ใช่แค่การขุดออกมาแบบธรรมดาธรรมดา แต่ผู้สร้างได้มีการใช้เทคนิคหินปูน2ชั้น โดยเปลือกนอกเป็นหินภูเขาไฟสีดำที่เรียกว่าหินบาซอลต์ซึ่งมีความแข็งแกร่งทนทานสูง แต่ภายในกลับซ้อนทับด้วยหินที่มีความอ่อนนิ่มกว่า ความมหัศจรรย์อีกประการหนึ่งคือ เทคโนโลยีที่ถูกนำมาใช้ในการขุดเจาะ หากวัดพื้นที่ที่ต้องใช้ขุดหินบะซอออกมา เพื่อทำที่อยู่อาศัยที่มีขนาดมากกว่า 100 ตารางไมล์ได้นั้น ชาวฮิตไตจะต้องใช้เทคโนโลยีที่มีศักยภาพที่ไม่ด้อยไปกว่าในยุคปัจจุบัน ภายในอุโมงค์บางแห่งเป็นห้องโถงขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถใช้เป็นที่สำหรับรวมตัวกันของคนทั้งเมืองได้ หรือบางแห่งก็มีความคล้ายกับถูกใช้เป็นคุกใต้ดิน และบางแห่งก็เป็นสถานที่ลึกลับที่มีความมหัศจรรย์ยิ่งกว่านั้น แต่น่าเสียดายที่รัฐบาลของตุรกีนั้นไม่ยินยอมที่จะเปิดเผย